การอ่านแจกลูก การสะกดคำ สระอะ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาดูวิธีการแจกลูก และสะกดคำ สระอะ แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักกับสระและวรรณยุกต์กันก่อนเลยนะคะ เรามาดูสระกันก่อนนะคะ สระตัวแรกคือ สระอะ สระอิ สระอึ สระอุ และสุดท้ายเรามาทบทวนเรื่องวรรณยุกต์กันนะคะ และวรรณยุกต์ที่เราเรียนกันไปแล้วได้แก่ ไม้ตรี ไม้จัตวา เมื่อทบทวนกันเสร็จแล้ว ในคาบนี้เราจะมาดูวิธีการแจกลูกและสะกดคำของสระอะ สระอะ เราจะมาฝึกเขียนตามเส้นประกันนะคะ การอ่านแจกลูก การสะกดคำ เริ่มจากคำว่า กะ มาจากกอไก่ ผสมกับ สระอะ อ่านว่า กอ อะ กะ จะ มาจาก จอจาน ผสมกับ สระอะ สะกดว่า จอ อะ อ่านว่า จะ คราวนี้น้องๆลองดูสิคะ ว่าคำว่า ตะ มีวิธีการแจกลูกและสะกดคำอย่างไร มาดูกันนะคะ ว่าที่น้องๆคิดไว้จะถูกหรือเปล่า ตะ มาจากตอเต่า ผสมกับ สระอะ สะกดว่า ตอ อะ อ่านว่า ตะ เรามาทบทวนเนื้อหาจากกิจกรรมสนุกๆกันเลยนะคะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆเขียนแจกลูกสะกดคำจากคำที่กำหนดให้ถูกต้อง บะ บะ มาจาก บอใบไม้ ผสมกับ สระอะ สะกดว่า บอ อะ อ่านว่า บะ ปะ ปะ มาจาก ปอปลา ผสมกับ สระอะ สะกดว่า ปอ อะ อ่านว่า ปะ อะ อะ มาจาก ออ่าง ผสมกับ สระอะ สะกดว่า อ อะ อ่านว่า อะ ทำกิจกรรมกันแล้ว เราลองมาแจกลูกกันต่อเลยนะคะ ขะ มาจาก ขอไข่ ผสมกับ สระอะ สะกดว่า ขอ อะ อ่านว่า ขะ ฉะ มาจาก ชอชิง ผสมกับ สระอะ สะกดว่า ชอ อะ อ่านว่า ฉะ ทะ มาจาก ถอถุง ผสมกับ สระอะ สะกดว่า ถอ อะ อ่านว่า ทะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
เติมคำลงในช่องว่าง เพื่อทำให้การแจกลูก และสะกดคำสมบูรณ์ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ คะ มาจาก คอควาย ผสมกับ สระอะ สะกดว่า คอ อะ อ่านว่า คะ คะ มาจากคอควาย ประสมกับสระอะ สะกดว่า คอ อะ อ่านว่า คะ ชะ มาจากชอช้าง ประสมกับสระอะ สะกดว่า ชอ อะ อ่านว่า ชะ ทะ มาจากทอทหาร ประสมกับสระอะ สะกดว่า ทอ อะ อ่านว่า ทะ นะ มะ ละ นะ มาจากนอหนู ประสมกับสระอะ สะกดว่า นอ อะ อ่านว่า นะ มะ มาจาก มอม้า ประสมกับ สระอะ สะกดว่า มอ อะ อ่านว่า มะ ละ มาจาก ลอลิง ประสมกับ สระอะ สะกดว่า ลอ อะ อ่านว่า ละ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ วันนี้เราได้รู้จักการแจกลูก และสะกดคำที่เป็นสระอะกันแล้ว สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ